กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่อง ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็มีรถเข้าอีก 2 คันนะครับ นะฮะ คือ ได้มาจากอำเภอนาคูครับ2คัน นะฮะก็แยกอะไหล่ครับนะฮะมีหลายคันครับ ตอนนี้ก็นู่นรถเก๋งคันโซลูน่าก็ยังอยู่นะครับเนาะจอดอยู่ใน บ้านนะครับ ข้างใน นะฮะ มาขายครับนะฮะขายต้องการลูกค้าจำนวนมากเลย <laughs> นะฮะนี่โฟวิน นะครับคันนี้เป็นโฟวินนะครับใครจะยกหรือแยกก็มา โทรมาครับคันนี้นะ ทะเบียนเล่มพร้อมนะครับทะเบียน ภาษีขาดเกินแล้วก็รถไถ นะฮะตัวนี้ 22,500นะฮะตัวนี้ใช้งานได้นะครับเครื่องดีเลยเป็น ทะเลทองนะครับโครงของ อะไรนะแท็กเตอร์ไทยแท็กเตอร์นะครับเป็น95แรง นะมีอุปกรณ์แค่นี้ครับมีแค่คาดนะครับนะคาด ไซโคนเครื่องตัวนี้ก็รื้อครับรื้อเครื่องเกียร์เครื่องท้ายรื้อหมดนะฮะแชมป์ แล้วก็โตโยต้าคันนี้ล้อแม็กนะครับก็ลองมาดูครับ นะฮะ นี่ รถก็ ฝนกำลังจะตกครับ นี่ฮะมีเข้ามาใหม่คือ คันสีแดงนี่นะครับคันสีแดง นะฮะแป๊ะยิ้ม หรือเปล่าเขาเรียกนะครับโตโยต้า นะฮะล้อแม็ก ซิ่งๆเลย สีดำๆนะ แล้วก็นู่นอะไรรถเก๋ง นะก็ข้างหลังก็มีหลายคันอยู่ นะแล้วก็รถตักรถตู้นะอะไรรถตรงรถตู้ นะครับรถเครื่องนะก็ลองมาดูครับตาฟืนตาไฟพวกนี้ นะที่ห้วยพึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมาดู2คันนี้ครับ นะช่วงนั้นก็รีวิวไปแล้วนะครับว่ามีคันไหนบ้างเดี๋ยวมาถ่ายก่อนเพื่อ ลูกค้าท่านไหน อยากได้อะไรนะครับ นะ ก็มีหลายคันอยู่นะ นี่บัดดี้มาใหม่คันนี้ไม่มีเล่มนะครับเป็นรถแบบรถหลวง หรือรถอะไรสักอย่างนี่ครับนี่ล้อแม็กของไทเกอร์ด้วย สวยๆเลย แม็กแบบนี้ผมชอบอยู่ลายแบบนี้ นะคือรถคันนี้2คันนี้ผมขับมานะขับมา เลยนะ ขับมากับมือเลยคันนี้ขับมากับมืออันนี้เจ้าของรถขับมาส่งคันนี้ นะฮะคันแดง จากนาคูก็ มานี่ก็10กว่าโลครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ลูกค้ามา ถ้าไม่รีบก็มารื้อเอาได้นะครับ ถ้ารีบนะ ถ้ารีบก็ มารื้อ แกะอะไรได้ครับ เนี่ยพวกเกียร์ ไม่ตรงไมตี้ครับ นี่ช่วงล่างไทเกอร์ นะอีคา ไทเบนซ์ นะฮะ แลนเซอร์ไทเบนซ์นะครับ แล้วก็รถตักแล้วก็รถแท็กซี่นะ โตโยต้านี่เครื่องตัวนี้นะฮะ ลองมาดูครับนะฮะใคร หารถ อะไรรถอยู่ เอาไปทำอันอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่รถนะครับ ทำสลงสาลี่นะฮะ มา บัดดี้นี่รื้อได้นะครับช่วงล่างนะครับ มันมีคัสซีนะไม่เหมือนรถตู้พวก โตโยต้าพวกนี้นะครับ มันจะตัวถังมันจะติดกับคัสซีเลย มันจะติดขึ้นมาแต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นคัสซีนะครับ คือยกกระดองออกได้นะ มัดดี้นะใครไปทำอีตรงอีแตนนะครับคัสซีจะดีกว่ารถกระบะนะเป็นคัสซีตรง นะครับก็วางเหล็กทับได้เลย นะหรือใครบางคนผมก็เห็นอยู่ มันจะยาวกว่ารถกระบะนะครับ บางคนก็ตัดหัว ตัดกับอันนี้ตัวถังออกแล้วก็ทำนะแล้วก็ทำเป็น กระบะท้ายแก่ไม้นะฮะแก่ไม้ยูคงยูคา ได้นะ เป็นเครื่องยนต์อีซูนะครับเครื่องยนต์อีซูเครื่องยนต์ อีซู87แรง ตัวนี้ ทอยดีเล็กนะครับ เครื่องดีอยู่เกียร์ดีครับเข้าง่ายเป็นเกียร์คอ บัดดี้ เนี่ยหน้ามันจะ เหมือน อีซู TL เลยนะฮะ วิ่งรับส่งนักเรียนแต่ตอนนี้แบตมันหมดนะฮะ แบตหมดจอด ก็เอาแบตมาพ่วงเลยสตาร์ทมาได้นะครับ นะ ภายในครับ สีดำ เบรกไม่ค่อยอยู่ อันนี้นะ เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่โอ้ โอ้เพื่อนละ ฝนตกครับ ทีนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับเครื่องยนต์แยก นี่ฮะ เครื่องยนต์ รื้อได้ครับอันนี้หม้อน้ำพวกนี้นะครับ เครื่องดีอยู่ นะฮะ ขับมา นี่ฮะ ภายใน ไปครับ โอ้ เนี่ยคัดซีมันจะมีคัดซีครับตัวนี้ มา ใส่ล้อแม็กได้ ไม่เหมือนกับพวกรถตู้พวกนี้ครับ ใส่ไม่ได้ครับ เนี่ย ส่วนรถเก๋งคันนี้ครับ โคโรนา โตโยต้าโคโรนาก็ขับได้ครับ อันนี้มีแบตเลยนะ อันนี้มีแบตเลย ก็ ลองมาดู โอ้โห นี่ฮะภายใน เป็นรถประมูลนะครับ ลองสตาร์ทดู มีแบตอยู่ อันนี้ คันนั้นก็มีแบตนะแต่มันสตาร์ทไม่ติดแบตมันหมด โอ้ชึ่งเดียวติดเลยครับ ไม่รู้แอร์เย็นไหม ไม่น่าเย็นละมั้ง นะ เครื่องคาบู เครื่อง เขาเรียกอะไร 2E 2E หรือเปล่า 2E เครื่องคาบูครับ รถเล็กโตโยต้า 2E หรืออะไรครับใครหาอยู่ ลองมาดู มาชมได้ครับ ที่ห้วยผึ้งนะ ปักหมุดมาเลยครับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ เกต โอ้คลาสสิกดี <laughs> ระบบไฟออกหมดนะ ฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปเปิดแอร์ดูดิทำไมเครื่องมัน รอบมันสูงจัง เรียบร้อย น่าจะน้ำมันหมดแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยดีครับ แอร์ไม่เย็น แต่พัดลมนี่โคตรแรงเลยนะ แอร์ไม่เย็นครับ มีเล่มนะครับตัวนี้แต่ไม่มีชุดโอน ไม่ได้ติดแก๊สนะตัวนี้ครับ ไม่ติดแก๊ส เบนซินล้วน มาใครหาอยู่นะฮะ ก็ลองมาดูครับ รถเก๋ง <laughs> อะไรรถเก๋งรถกระบะ รถเล็กนะครับผม ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าจะมีรถคันไหนเข้ามานะฮะ หรือใครจะขายก็ลองส่งรูปตัวรถแล้วก็ location พิกัดนะครับให้ผมนะฮะ ว่ามันอยู่ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวประเมินราคาให้ครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ